วินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโย
จะ
ระวังเออโอ้ สาธุอาสาธุพร้อมกันดังๆสาธุ
ดังอยู่ครับดังอยู่ดอก ท้องดังอยู่ครับ เดี๋ยวเขาจูดอันนี้มันแห้งมันที่ดังแห้งหมด
สาธุ สาธุ
จังไงค่อยร้องกันเลยครับ
มา เอองามหลายญาติโยม เออสาธุสาธุโอ้ โอ้ยใจถึงนั่งว่าไปแล้ว เป็นการเสี่ยงทายญาติโยม
เอาร้องเลยครับ
กันผู้ใดปล่อยพวกบ่ขึ้นเพิ่นว่าแสดงว่ายังสิมีโรคมีภัยอยู่
ทดสอบ เทส
นิพพานมาคยานพุนลายันมีจิตกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา